วันนี้เราจะมายำกันดีกว่านะฮะเราเตรียมเครื่องยำไว้ก่อนเลยนะฮะ มะเขือเทศใช้แบบนี้และการใช้อันที่มีนะฮะ มีมะนาวห่อกรอย ปิ้งปอ ต้นหอมผักชีนะฮะมีหอมหัวใหญ่นะฮะแล้วก็พริกเต้นะฮะชิลีนะฮะแล้วก็ ริง ไส้กรอกนะฮะหมูสับก็ไม่มีนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวทำแค่นี้แล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะว่าจะต้มน้ำนะฮะลวกก่อนนะฮะ นี่ค่ะระหว่างที่รอน้ำเดือดนะก็มองรูปหน้าแฟนไปก่อนนะฮะว้ายฉันรักเขา น้ำเดือดแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยใส่วุ้นเส้นนี้ไปเลยนะฮะเพราะว่ากินยี่ห้อนี้นะ ต้นสนนะฮะฟริง ลวกไปเลยจ้าให้นิ่มให้นุ่มไปเลยนะฮะเพราะว่าไม่ต้องแช่น้ำนะมีค่าเท่ากันนะต้มน้ำแล้วก็ใส่นี้ไปก็มีค่าเท่ากันเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ เดือดแล้วจ้าใส่ไส้กรอกลงไปเลยหมูสับไม่มีนะวันนี้มี มีอย่างเดียวอ่ะ ลวกเลยค่ะ มีอย่างเดียวถ้ามีหมูสับก็จะยิ่งอร่อยกว่านี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันยำนะฮะโอ้ยฮะสวยงามมากแล้วถ้ามีหมูสับจะอร่อยมากอ่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ น้ำปลานิดเดียวพอนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเติมเอา สูตรว่าขาดไม่ได้เลยคือน้ำกระเทียมดอง มีนะฮะ มะนาว ใส่ไปเลยเปรี้ยวๆ เปรี้ยวเกินไปไหมเนี่ย เปรี้ยวออกแล้วใส่ให้หมดแบบนี้เลย แล้วก็ใส่นี่ฮะเครื่องเทศ ยี่ อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า พี่ก็ว่าจะใช้เป็นหั่นนะฮะวันนี้ ลืมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมไปไหนนะฮะ เฮ้ย ขาดหมูสับอ่ะ ไม่ต้องชิมฮะ อร่อยเลยนี่ค่ะ เดี๋ยววุ้นเส้นใส่ไส้กรอกของว่าว่า ทำแบบง่ายๆนะ แต่ต้องมีน้ำกระเทียมดองนะไม่มีคือ ไม่อร่อย ขาดหมูสับอ่ะมารับประทานกันจ้าเรียบร้อยละ